ทำพินัยกรรมให้ลูกสาวบุ๋ม ปนัดดารู้ตัวเองกลัวไม่รอดค่ะสำหรับอดีตนางสาวไทยและนักแสดงชื่อดังอย่างบุ๋ม ปนัดดาเธอนอกจากจะมีงานในวงการแล้วยังแบ่งเวลาให้กับการศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกจนจบเป็นด็อกเตอร์ปนัดดาวงผู้ดีด้วยล่ะค่ะล่าสุดทางด้านของบุ๋ม ปนัดดาเปิดใจผ่านทางรายการ แซด Story ว่าเธอทำความดีมาตั้งแต่ประกวดนางสาวไทยแต่ว่าเริ่มมาทำองค์กรความดีเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาเพราะบางเคสไม่สามารถทำงานคนเดียวได้จึงต้องทำงานเป็นทีมบางครั้งก็ต้องประสานงานกับข่าวรวมถึงกู้ภัยเพื่อให้ช่วยเหลือในเรื่องของข้อมูลนั่นเองค่ะเธอก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาช่วยเหลือคนมาเยอะการที่เธอช่วยเหลือใครสักคนต้องมีคนที่เสียผลประโยชน์กับสิ่งนั้นมาเกลียดเราเพิ่มขึ้นอีกคนโดยที่ผ่านมาเคยไปทำลายและมีคนที่เสียผลประโยชน์เดิมมาหาบุ๋มแล้วก็มีการพูดต่อหน้าว่าคุณบุ๋มคุณมาทำไมกลับไปเถอะซึ่งบุ๋มก็ตอบว่าไม่กลับส่วนลูกบุ๋มนั้นเธอก็ได้คุยกับลูกสาวอย่างน้องอันดาว่าแม่เตรียมเคลียร์สมบัติทุกอย่างให้แล้วหนูสามารถเรียนจบเป็นหมออย่างที่หนูต้องการแต่หนูต้องเข้าใจงานของแม่ดังนั้นหนูต้องดูแลตัวเองของหนูให้ดีแม่ทำทุกอย่างเพราะว่าอยากให้ลูกภูมิใจมีแม่คนนี้เป็นแม่ของลูกและหนูก็ต้องระวังตัวเองให้ดีเพราะแม่ต้องทำงานแบบนี้เพื่อต้องการช่วยคนโดยลูกสาวเข้าใจและไม่เคยงองแงซึ่งเมื่อวานนี้เองก็เพิ่งจะนั่งเคลียร์กับลูกสาวแต่ว่าถ้าแม่จากไปจัดงานกี่วันลูกสาวก็บอกว่าวันเดียวจนบุ๋มบอกว่าสามวันเดี๋ยวต่างจังหวัดมาไม่ทันส่วนที่ลูกสาวต้องกล่าวในงานแม่ลูกไม่ต้องเป็นห่วงเอาในวิกิพีเดียก็ได้แล้วลูกสาวก็เปิดดูจริงๆแล้วบอกแม่ว่ามันยาวมากเลยหนูเอาสิริอ่านได้ไหมประวัติแม่เยอะมากๆแม่เรียกได้ว่างานนี้มีการสั่งเสียกันไว้ก่อนแล้วล่ะค่ะยังไงก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ